สวัสดีค่ะพี่น้อง พาชมบรรยากาศ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ คือฝนสิตกเนาะ
มันขับแอบขึ้นมา แซงไปแล้ว แทนที่แล่นพวก
วันนี้อากาศหนาวอีกแล้วพี่น้อง อากาศหนาวหนาวอีกแล้ว
อากาศหนาวแล้วผมนั่งในห้องแอร์
เบิ่งท้องฟ้าดูจ้ะ คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวก็เป็นหวัดเป็นไอจ้ะพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อันนี้เป็นโรงงานไฟฟ้า ใกล้ฮอดไฟแดงแล้วจ้ะ ไฟแดงจะถึงภูเขียวแล้ว ถึงไฟแดงแล้วจ้ะพี่น้อง ทางขวาซ้ายมือสิไปชุมแพจ้ะ ซ้ายมือจะไปชุมแพ ตรงไปเป็นภูเขียว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาไปแก้งคร้อจ้ะพี่น้อง ทีนี้เจ๊เดือนจะเลี้ยวขวาไปทางแก้งคร้อจ้ะ ไม่เข้าภูเขียว จะเลี้ยวขวาไปทางแก้งคร้อ นี่เป็นไฟแดงจ้ะ ซ้ายมือไปชุมแพ ตรงไปไปภูเขียว ขวามือไปแก้งคร้อ ด้านหลังไปเกษตรสมบูรณ์ นี่จ้ะพี่น้อง เลี้ยวไปทางแก้งคร้อ ทางกว้างดีๆจ้ะ ทางสี่เลนเลย ทางสี่เลน เบิ่งบรรยากาศดูจ้ะพี่น้อง ฟ้าครึ้มคือฝนสิตกนี่
อากาศครวน
เหมือนฝนจะตก หว่างสองสามมื้อนั่นหนาวเลยจ้ะ วันนี้ก็จะหนาวอีก เบิ่งภูเขา เขาล้อมรอบ บรรยากาศต่างจังหวัด งามบ่จ้ะ ฝนตกแล้วต้นไม้เขียวชอุ่มเลย สวยมากเลย วิวบรรยากาศข้างทาง นี่แหละจ้ะพี่น้อง จะไปทางไปแก้งคร้อ จะผ่านแยกข้าวหลาม ผ่านแยกข้าวหลามบ้านหนองแวง งามเนาะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมค่ะ เพิ่นติดไฟ ติดไฟ ติดไฟแล้ว ฮอดสามแยกก็ไปเลี้ยวซ้ายจ้ะพี่น้อง เลี้ยวซ้ายไม่ตรงไปทางแก้งคร้อ เลี้ยวซ้ายจะไปขอนแก่นได้จ้ะ จะเป็นแยกข้าวหลามบ้านหนองแวง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ค่ะ พาชมบรรยากาศจ้ะพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ